นี่จะมาเล่นเกม Roblox กัน พูดจริง Roblox จะมาเล่นอันนี้ เล่นเกมนี้ครับ เกม เส้นตรงยามค่ำคืน เอาวันนี้เอาวันนี้อันนี้ อันนี้นี่ อันนี้นี่ เข้าวันนี้ เข้าวันนี้สิ เข้าวันนี้ อ้าว เข้าวันนี้ เอามาเข้าวันนี้สิ มาเข้า เร็ว นับหนึ่งศูนย์ อยู่ กติกาการเล่นนะครับ แมปนี้จะให้คุณขับรถทางตรงไปเรื่อยๆได้หาสิ่ง ปกติจนกว่าจะเจอทางแยก หากเจอทางแยกแล้วมีสิ่ง มีอะไร มาก่อนที่จะไปถึงทางแยก ให้เลี้ยวขวาหากไม่เจออะไร ผิดปกติ ให้เลี้ยวซ้าย แล้วแต่เวลาจะมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน ในตาแรกจะไม่มีสิ่งผิดปกติอย่างใด โอเค
แกงแรกกินข้าวเลยเนาะ เอาไปกินข้าวเดียว โอ้ยกินเว้ยเดียว
เจอขาอีกคนหนึ่ง เข้ามาแล้ว เข้าเกมไปแล้วนะ กว่าจะหาคนมาเข้า ได้ อันนี้เล่นกับเพื่อนนะเนี่ย เร็วๆกดเริ่ม อ้าว
ลม ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาเป็นเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางอันมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
ยิ่งกลัวผี
ถนนเงียบงันไม่มีใครแค่เสียง
ใจที่เต็มด้วยเธอ เสียงเรียกเดือนว่าดีกว่า ลง แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป ทางนี้ สู่ที่ไหน บอนนี่ความฝันที่ฉันมันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากอยู่ที่เป็นที่ที่หยุดพักใจ ก่อนนี้ไม่มีวันสิ้นสุด คำถามเงียบเย็นยักเยือ โอเค